อ่านี่คือการหยาดน้ำพี่น้อง เพราะว่าต้นโพต้นนี้จะเป็นต้นโพที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะเพราะว่าแต่ละภาคส่วนแต่ละบุคคลที่เพิ่นมาหยาดน้ำเนี่ยก็จะได้หยาดอยู่ตรงนี้บนนี้เนาะมันอยากย้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัย
เขาเขามาสอนเพิ่นเขาเขายาก็มาจมเด้อสิ่งที่เรามีเราสิเศร้ามาใหญ่สิเศร้าคำลาความเพลงความโมกับความนำมาจมอยู่มาเจ้า พาเขาไม่อยากเขา เพลงแล้วก็ทำคองว่าอันสังฆทานที่ว่าถวายไปหันแล้วมันของบุญเลือกกับบัวบอนเขาสังฆทานที่ว่าได้พระได้บุญแล้วให้ส้มสร้างแล้วไม่เลี้ยงบุญทำงานมาจมอย่างนี้ลงเจ้าที่วัดที่ว่าทางที่วัดของหลวงพ่อเด้อ หอดบ่ได้มาเก้าหลวงพ่อนี่เฮาหักมาจมหลวงพ่อนี่ให้ใหญ่ ไม่ใหญ่กับ แม่เราซาดากับเจ้าคำลานะมามาจมเด้อ
อ่านี่คือการหยาดน้ำหาผู้ที่ล่วงลับพี่น้อง เพราะว่าเราก็ได้เฮ็ดฮีตตามฮีตของประเพณี ที่ว่าพ่อแม่เคยได้เฮ็ดมาเนาะเราก็ได้เฮ็ดให้เพิ่นเสียไปแล้วเราก็ยังนับถือบุญคุณเพิ่นอ่ามาถึงปัจจุบันพี่น้องอ่าเจ้าชั้นผู้ที่รับชมอยู่ใส่ก็ขอให้อ่ามีจิตใจศรัทธาฮักหอมพ่อแม่ที่เพิ่นยังเป็นคนอยู่เนาะอ่าตายไปแล้วก็คืออันนี้แหละได้หยาดน้ำหยาดในหาอ่าขอขอขอบอกขอบใจพี่น้องที่เข้ามารับชมอ่านี่คือบรรยากาศอ่าล่าสุดในอ่าเดินวัดบ้านล่องป่อเนาะอันนี้นะเพราะว่าเราจะอัปเดตให้พี่น้องในมื้อนี้พอจะได้เพียงส่ำนี้พี่น้องเพราะว่าโอกาสหน้าต่อไปมีบุญมีงานเราก็จะอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมเติมอ่านี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดว่าเราจะได้กลับบ้านบ่นี้อันนี้เป็นหอแจกบ้านล่องปอได้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามารับดูรับชมอยู่ใส่ก็ขอให้อ่าอยู่ดีมีแฮงขอกดไลค์กดแชร์พี่น้องจะได้กลับบ้านแล้วบัดนี้แกอยู่ไสถือว่าอันจบพิธีเนาะจะกลับบ้านปะเนี่ย <laughs> เอาอยู่ดีมีแฮงสุคู่สุคนพี่น้องบ้านลองปอของเฮาขอความอยู่ดีมีแฮงอยู่ห่างมันควันยืนสุคู่สุคนสภาพบรรยากบรรยากาศ <laughs> คนกันนี่หมดแล้วพี่น้องในบ้านเพิ่นก็ได้ยกพาเข้าผู้เดียวบัดนี้สัมภาษณ์แล้วเพิ่นก็ให้ความชี้แจงหมดแล้วแหละ <laughs> เอาขอบอกขอบใจพี่น้องที่เข้ามารับชมเฉพาะคลิปนี้มื้อนี้เนาะจะจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้องขอติดตามคลิปต่อไปว่าเราจะอัปเดตเรื่องใดให้พี่น้องได้รับชมเนาะเอาขอความขอบใจ